สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณ พิญญกิจ
ดิฉันนางสาวจันจิรา เลาแก้ว
และกระผมนายธีรศักดิ์วงศ์นาลี
พวกเรา
พวกเรา
นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์
นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์
สาขา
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 วิชา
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 ภาษา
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 ไทย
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 มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
วันนี้พวกเราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ประสบการณ์โกงที่เป็นอุทาหรณ์ในโครงการบัณฑิตไทยไม่โกง ก่อนอื่น ดิฉันขอให้คำนิยามคำว่าบัณฑิต บัณฑิตคือผู้ที่จบการศึกษาในระดับสูง ผู้ที่มีความรู้ด้านวิชาการ ควบคู่กับการมีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อจะนำความสามารถไปประยุกต์ใช้ เพื่อประกอบอาชีพให้ประสบความสำเร็จ นิยามคำที่สองคำว่าโกง คือการที่เราไปนำเอาของของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเอง ได้โดยไม่ชอบธรรม การกระทำที่ผิดกฎหลักเกณฑ์ที่วางไว้
ส่วนตัวอย่างหรือประสบการณ์การโกงที่เป็นอุทาหรณ์นะคะ ที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือการโกงข้อสอบตำรวจในปีที่ผ่านมานะคะทำให้ข้อสอบต้องยกเลิกเป็นโมฆะและผู้ที่โกงข้อสอบไม่สามารถเข้ามาสอบเข้าเป็นข้าราชการได้ และทำให้ต้องเสียอนาคตเสียชื่อเสียงและเสียโอกาส คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับอุทาหรณ์ดังกล่าวและมีคติเตือนใจอะไรให้ท่านผู้ชมฟังบ้างคะ
ครับสำหรับอุทาหรณ์ดังกล่าวนะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงเพื่อนๆหรือว่าประชาชนทุกคนได้เห็นแล้วว่าการที่เราโกงไม่ว่าจะเป็นการโกงเล็กหรือการโกงที่มหาศาลบาปติดตัวนั้นก็จะติดตัวเราไปจนวันตายเชื่อว่าทุกคนในประเทศไทยหากมีจิตใต้สำนึกหรือมีความเป็นคนดีประเทศไทยของเราก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองอาทิเช่นยกตัวอย่างได้แก่หากบัณฑิตหรือนักเรียนนักศึกษาในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยต่างๆหากล้วนแล้วแต่เป็นคนดีก็จะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเรามีความเจริญก้าวสืบต่อไปสุดท้ายนี้อยากฝากถึงทุกคนหรือเพื่อนๆได้นำอุทาหรณ์ดังกล่าวไปใช้หรือปรับความคิดที่กำลังคิดไม่ดีต่อประเทศอยากให้ทุกคนไปหัดให้ความคิดแก่ตนเองว่าการคิดดีทำดีจะทำให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปครับ